เราไปกันที่จังหวัดน่านกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะทางจังหวัดน่านได้จัดกิจกรรมนำเสนอเมนูอาหารท้องถิ่นสร้างสรรค์ร้านหับเผยคาเฟ่ by เรือนจำชั่วคราวเขาน้อย ที่ร้านหับเผยคาเฟ่ by เรือนจำชั่วคราวเขาน้อยมูลนิธิน่านศึกษาตามปณิธานนายแพทย์บุญยงวงรักมิตรร่วมกับกองทุนพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเยาวชนจังหวัดน่านและเรือนจำจังหวัดน่านได้จัดกิจกรรมนำเสนอเมนูอาหารท้องถิ่นสร้างสรรค์หับเผย Long Love Table ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะอาชีพทางวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ระยะสั้นเพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านอาหารและการบริการให้กับผู้ต้องขังในระยะเตรียมความพร้อมก่อนกลับคืนสู่สังคม
โครงการนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือในการช่วยสร้างโอกาสให้กับผู้ต้องขังในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะอาชีพ ทางวัฒนธรรมด้านอาหาร นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ในอนาคตแล้วก็ยังเป็นการคืนศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจให้กับผู้ต้องขัง และจะเป็นต้นแบบในการนำทุนวัฒนธรรมด้านอาหารมาสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ยั่งยืนของจังหวัดน่านด้วยนะครับ กิจกรรมประกอบไปด้วยการนำเสนอแนวคิดการออกแบบเมนูโดยผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากวัตถุดิบในท้องถิ่นของจังหวัดน่าน พัฒนาเป็นเมนูสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด หับเผย Local Chef's Table มุ่งหวังให้ผู้ต้องขังสามารถนำทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตจริง แล้วก็สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพอย่างมีคุณภาพ และศักดิ์ศรี หลังพ้นโทษก็สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีอนาคตที่มั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นการรังสรรค์เมนูที่มีอยู่ในท้องถิ่น
อืม
ซึ่ง
ใช่